ก็มาพบกันครึ่งหลังนะครับ ก็เป็นอมตะแบน กับลงกึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใคร ยิงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ พอดียิงกันเยอะมากเลยนะฮะ ก็ฝั่งอมตะแบนครับได้เคลียร์ก่อนนะครับ หัวหน้าเพชรครับชุดสีแดงนะครับ เป็นกองหน้าคู่กับสิงห์อ้นนะครับ บางอ้น พลังใบนะครับ บอลมาทางซ้ายนะมองไม่เห็นนะครับ ขึ้นมาพี่ทีพครับผมให้พี่จอน พี่จอนส่งไหมส่งให้พี่ทีพพี่ทีพออกไปให้ ไอ้แยมนะครับ แหมจับบอลลั่นออกไปครับ โดนัทครับเป็นคนเตะ แต่ส่งให้โอลิฟ โอลิฟ โอลิฟเลี้ยงขึ้นมายกหลอกหลอกยกไอ้แยมครับให้โดนัทโดนัทไปขึ้นไป อ้นครับอ้นยิงครับไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าคือไม่เห็นอะไรเลยนะครับมือประตูสองฝั่งไม่เห็นเลยครับผม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้จะเห็นพี่บอสเดินหล่อๆเท่ๆนะฮะ ก็มีสิงห์อ้นอยู่ขวานะครับโดนัทอยู่ขวาพี่ทีพครับคำหน้าโอลิฟวิ่ง ลงมาดักนะครับหัวหน้าเพชรหัวหน้าเพชรอ่า ลงกึ่งส่งกลับหลังครับ พี่จอนครับตัวจี๊ดแห่งลงกึ่งนะฮะ เสยผมไปหนึ่งทีครับผมนี่นะฮะ พี่บอสสุดหล่อเราครับเป็นเซนเตอร์แบ็กในวันนี้ครับโอลิฟตัดบอลได้แยมเตะขึ้นมาโดนัทหลุดครับพี่จอนหลุดฮะพี่จอนหลุดหลุดมาหลุดมาตรงนี้เลี้ยงกลับไปเลี้ยงกลับไป อ่าลงในบอลพี่บอสตัดบอลได้ครับ ส่งให้สิงห์อ้นตอนนี้สิงห์อ้นไม่เห็นครับผมไม่เห็นใครเลยครับช่วงนี้ พี่บอสครับ ยืนหลังนะครับโดนัทครับผมเข้าสกัดไม่ผ่านหัวหน้าเพชรหัวหน้าเพชรหัวหน้าเพชรทำอะไรเอ่ยทำอะไรทำอะไรเนี่ยพี่ที แก้เพชรออกมาได้ครับ หัวหน้าก็ยังตามเพชรอยู่เรื่อยๆครับ บอลมาถึงโอลิฟเตะไหมเตะไหมติดไอ้เหยี่ยมไอ้เหยี่ยมชนครับไอ้เหยี่ยมชนเตะเข้าข้างประตูโอ้โห อะไรของมันก็ไม่รู้ครับพี่บีครับสาดขึ้นมา ตอนนี้มองไม่เห็นใครแล้วครับสองฝั่งก็คือไม่เห็นใครเลย กล้องมันแค่ตรงนี้ครับพี่บอสอยู่ซ้ายครับ โอลิฟจะขึ้นไปรับบอลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ พี่จอนครับคืออยู่อยู่คำหน้านะครับฝั่งลงกึ่งนะฮะ พี่จอห์นสันนะครับ ต้องขออภัยในมุมกล้องครับ มันอาจจะไม่เห็นใครเยอะนะฮะ พี่จอนได้บอลอยู่นะฮะ โอลิฟ โอลิฟ หัวหน้าเพชรตัดบอลได้ โอลิฟจิ้มให้อ้นหรือเปล่า อันนี้มองไม่เห็นเลยฮะ โอลิฟส่งกลับมาให้พี่บอส พี่บอสจิ้มไป อ่า โดนัทตัดมาได้ ออกซ้าย อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครนะครับผม มองไม่ทันครับ พี่บีเตะขึ้นมา สิงห์อ้นอยู่หน้า ตัวเล็กนะครับ ฝั่งลงกึ่ง โอลิฟขึ้นไปอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปเตะ เข้าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจครับ โดนัทก็ส่งให้โอลิฟ โอลิฟส่งให้บอส เอาไม่ได้ครับ ให้หัวหน้าครับ หัวหน้าส่งให้บอส บอสหลบ บอสหลบ ล็อกหลบ โอลิฟได้บอล โอลิฟได้บอล ส่งให้ ให้อ้นหรือเปล่า ส่งให้พี่เกียรติล้มออกไปครับ ตอนนี้ก็เตะข้างสนามนะฮะ พี่ที อ้นยังยืนค้ำหน้าอยู่ครับ โอลิฟตัดบอลได้ไม่ทันแหยมครับผม โดนัทตัดได้หรือเปล่า ออกข้างไปครับ ลงกึ่งบุกหนักครับ ลงกึ่งบุกหนักครับ ดอกนี้พี่บอสตัดออกมาได้ครับ พี่เกียรติส่งไปให้อ้น อ้นอยู่ไหนมองไม่เห็นนะฮะ หัวหน้าน่าจะเหนื่อยครับ โดนัทตัดบอลได้สวยครับ สวยครับ ดอกนี้ พี่จอนเล่นดีไหมครับ วันนี้พี่ที่ แยมครับ แยม โอ้โห ล็อก พี่ที่ไปแล้ว เลี้ยงหลบ โดนัทเข้าสกัดไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านโดนัทนะฮะ อันนี้พี่จอน พี่จอนเข้าข้างประตูครับ ไม่ได้ พี่วีครับ เตะออกมาไม่รู้ว่าเตะให้ใครนะ หัวหน้าครับ ค้ำเอวนะครับ พี่ทีบครับ พี่ทีบล็อกหลบ หลบ ล็อกหลบ อ่า แย้ม ออกไปด้านซ้ายครับ โดนัทไม่ผ่านโดนัทครับ โดนัทได้บอล ไปถึงพี่บอส พี่บอสเคลียร์ ไม่เคลียร์ครับ โอ้โห ยังได้ครับ ผิวไหวมากเลยฮะ ล้มลงไปโดนัทยังได้อยู่ เตะขึ้นไป โอลิฟได้บอลส่งให้หัวหน้า โอ้ ไปส่งให้พี่จอนครับ ดอกนี้ ลงลงโทษแล้วฮะ โอ้โห แยมเตะออกข้างไปเหมือนเดิมครับผม อ๋อเป็นบอลทัชนะครับยังโดนฝั่งอมตะแบนครับอ่าสิงห์อ้นลงมาแล้วครับอ่าวันนี้มือประตูฝั่งลงกึ่งโคตรเหนียวครับ เตะออกมาแล้วเตะไม่โดนไม่โดนพี่จอนซ้ายโดนพี่บอสพี่บอสจิ้มโอ้โหอ้นไปแล้วหลุดหลุดไหมหลุดไหมโอ้โหพี่เกียรติสบายมากครับลูกนี้สุดยอดครับ เป็นการ combo set เป็นการแก้ press ที่ดีมากครับผม ได้หนึ่งประตูอีกแล้วฮะ สิงห์อ้นครับมาแล้วลงกึ่งเคลียร์บอลแล้วครับ อมตะแบนถึงจะเล่นไม่ดีครับแต่ใจก็ยังสู้ครับผม โอ้โหดอกนี้จานครับล้มลงไปฟาวแน่นอนครับ ลงกึ่งทิ้งกองหน้าไว้คนหนึ่งครับ ออกขวามา นี่ใครเอ่ยพี่บิวอ้าวนี่หัวหน้านะครับ รองเท้าสวยครับแต่เสื้อไม่ค่อยสวยนะฮะ พี่บีเตะออกมาให้พี่บอสพี่บอสจะไปยังไง สาดขึ้นไปให้อ้นอ้นน่าจะได้บอลไม่ได้ครับ <laughs> นี่หัวหน้าไล่บอลครับโอลิฟไล่บอล หัวหน้าเพชร บอลยังอยู่ฝั่งลงกึ่งนะฮะ กุกกริกอยู่หน้าประตูครับผม ปีทีปีทีโอ้โหวันนี้ผิวมากครับสิงห์อ้นสกัดสวยครับดอกนี้ยิงไหมยิงไหมไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นแล้วครับดอกนี้ไม่เห็นอะไรแล้วครับ ก็ประจำตำแหน่งครับผมยังถือว่าทำได้ดีครับอมตะแบน โอ้โหอ้นได้บอลครับดอกนี้ว่าไง ให้โอลิฟมาโอลิฟยังไงเอ่ยยังไงส่งให้พี่เกียรติน่าจะเข้ายิง อันนี้เข้าหรือไม่รู้ครับ พี่จอนครับมองแล้ว หลุดออกไปอ๋อโดนัทยังเก็บได้ผมไปต่อแล้วครับไม่รู้ยิงน่าจะไม่เข้าแล้วครับเท่าที่จำได้นะครับ เท่าที่จำได้น่าจะไม่เข้าครับประมาณนั้น อ่าอุ้ยโอ้โหเข้าครับผมโดนัทดอกนี้เข้าไปแล้วฮะ สิงห์อ้นเดินลงมาแบบนี้ นะฮะสุดยอดครับ ลงกึ่งเคลียร์อีกที่หนึ่งครับ ฝั่งลงกึ่งเปลี่ยนตัวครับเอาส่งพี่บิวลงมาพี่บอสเตะขึ้นไป สวยงามมากฮะ ยังไงเอ่ย OLIF สกัดให้หัวหน้าเพชรหัวหน้าเพชร OLIF ได้บอลโอ้โหสวยนะ OLIF จิกไปออกซ้ายอ้นอ้นอ้นยิงยิงยิง OLIF บอกยิงโอ้โหลูกนี้เข้าครับโอ้โหดูจากสีสีหน้าท่าทางอาการของหัวหน้า พี่โดไปหนึ่งทีแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนตัวให้พี่หนุ่มเข้าไป ตอนนี้ถือว่าทำได้ดีครับคอมโบกับหัวหน้าเพชรนะครับ พี่หนุ่มลงมาแล้วพี่หนุ่มสุดหล่อครับดาว TikTok ของเรานี่เองนะฮะ แล้วแหยมทำอะไรเอ่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่หนุ่มพี่หนุ่มส่งให้อ้นน่าจะออกไปไม่ทันนะฮะ บิวได้บอลครับลงกึ่งยังได้บอลอยู่ครับน่าจะสับไกลหรือเปล่าไม่สับ ยังดึงเชิงได้ครับพี่ทีบ ที่วันนี้พิ้วมากครับเตะโอ้โหแหยมแหยมยังไงเอ่ยแหยมแหยมโอ้โหออกข้างเช่นเดิมครับเจ้าแหยม โรนันดินแหยมนะฮะพี่ทีบได้บอลหัวหน้าครับเก็บตกได้ส่งให้อ้นอ้นไม่รู้อยู่ไหน